คุณผู้ชมตัวจริงเจ้าบ่าวหล่อมาก
สวยลอยมาเลย
อ้าวทำไมโฟกัสแต่เจ้าบ่าวล่ะแม่
อายุ 31 เจ้าสาวก็สวยนะคะ แล้วแอร์เนี่ยคือพูดตรงๆกินเด็กนะคะแอร์34 แต่เจ้าบ่าวเขาอายุน้อยกว่านิดนึง
โอ้ยหรอ อ๋อ
บอกเลยคุณผู้ชมให้โฟกัสที่นิ้วนางข้างซ้ายแหวนคุณผู้ชมแสบตาพี่นักข่าวมากค่ะ
โอ้
เพราะว่าดิฉันถามมาแล้วนะคะ
ย
แหวนงานแต่งเท่าไหร่รู้ไหมคะ
ยังไง
อะไร
6 กะรัตค่ะ
โอ้โ
โอ้วงใหญ่
คือเม็ด
ฮ
กว่าเดิมอีก
เป้งใหญ่กว่าตอนที่ขอแต่งที่อเมริกาตอนนั้น4 กะรัตนะคุณผู้ชม
อา
งานนี้แอร์บอกเลยดิฉันรักษายิ่งชีพเพราะว่าก่อนอันนี้เคยทำหายแล้ว
ค่ะ
เคยทำหลุดไปแล้วไง
ร้องไห้ไงคุณผู้ชมนะคะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้รักกันยืดยาวนะคะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วทำให้ทั้งแอร์และไอซ์เนี่ยเป็นคนดีคนน่ารักขึ้นทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับแผนฮันนีมูนนะคะ น่าจะไปยุโรปค่ะ ส่วนแผนมีทายาทเจ้าบ่าวตั้งใจว่าจะให้แอร์เนี่ยท้องปลายปีจะได้ทันคลอดปีหน้าซึ่งเป็นปีกระต่ายเขาถือฤกษ์นะคะ
ค่ะ
และหากเป็นไปได้ก็เป็นมีแฝดไปเลยค่ะ
โอ้
ก่อน
โอ้
ดี
ที่ทั้งคู่จะโชว์จุ๊บแล้วจุ๊บอีกจุ๊บหน้าจุ๊บหลังจุ๊บจนนักข่าวแซวไม่หยุดน่ะคือเขาหวาน
อุ๊ย หวาน
เขาหวาน
จริงๆ
เวอร์
มากเลยอ่ะ
โอ้น่ารักมากอ่ะไปฟังเรื่องแหวนกันหน่อยค่ะ
ประมาณ6 กะรัตอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนามเตยแน่นมากครั้งนี้ หนามเตยคราวที่แล้ว4ครั้งนี้ก็คือ6ยังแบบยังหลอนจนถึงทุกวันนี้อยู่เลยว่าแบบจับแหวนทุกครั้งเวลาใส่ วงเดิมถึงแม้ว่าหนูจะแบบเปลี่ยนใหม่แล้วแต่ว่าอย่างวงนี้ก็คือ พี่คะ แบบว่ารุ่นไหนที่มันแน่นๆเอาแบบเกาะไปเลยพี่ไม่ต้องโชว์หน้าเพชรใหญ่ๆไม่ต้องห่วงสวยเอาเพชรอยู่อ่ะ
โอ้นะคะเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ไงตอนนั้น
เออนะคะ
ใช
ค่ะ
่
ส่วนเพื่อนรักนะคะ ลูกดิวอยู่ไหมเอ่ย
เออ
มาไหม
มา
ขอดู
คะ
จ้า
หน่อย
เมื่อวานเห็นแวบๆ
ท้องแก่ใกล้คลอดก็มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวสวยมากนะคะ ซึ่ง แอร์เนี่ยเชื่อว่านะคะยังไงคือดิวเนี่ยเขาต้องชื่นใจอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่ขอแต่งเนี่ยเขาเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดค่ะ
นี่ไง
อืม
ซึ่งเมื่อคืนลูกดิวก็ไม่ทำให้เราผิดหวังค่ะนี่เขียวๆยืนอยู่ข้างใบเตยเนี่ยค่ะ
โอ้ยผ่อง
จ้ะ
มาด้วยนะคะ
มาเลยนะจ๊ะแม่
แล้วก็ใส่ชุดแซ่บมาร่วม after party ด้วยค่ะ
อานานค่าไก่ก็มาจ๊ะ
จ้า
คุณแม่ก็คือแบบว่าอุ้มท้องมาเลยแม่บอกแม่เดินไม่ค่อยไหวแล้วนะแต่วันนี้ก็คือจับคุณแม่นั่งแบบ หน้าๆเลยค่ะเขาแบบท้องแบบท้องแก่แล้วเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็แบบอยากให้เขาได้พักเพราะว่าแอร์มีโอกาสคุยกับเขาเขาเองเขาก็นอนไม่ค่อยหลับก็บอกว่าลูกดิ้นมีเป็นตะคริว
เอาละค่ะสัมภาษณ์เสร็จก็ไปปาร์ตี้กันนะคะ
โอ้
งานแต่งของคุณแอร์เนี่ยมีเซอร์ไพรส์กับวินาทีโยนช่อดอกไม้เฟ้นหาว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปโย
ค่ะ นี
น
ฉันช่อบ
อยู่ที่ใครอ่ะ
คุณผู้ชมดูภาพดีๆนะคะ
มาก
คนที่มาต่อคิวรอแย่งดอกไม้นี่เพียบค่ะ แต่คนที่คว้าได้คือใครรู้ไหมคะ
ยาย
ใคร
เสื้อ
ผมแปม
คะ
ขาวนะคะยายป๋อมแปมค่ะ
ปะ ไว้
อ้าว
รับบทนางตัดนะคะ
เอ้า
ยัดให้ใส่มือคุณโบเมลดาซะเลยนะคะโบก็ขึ้นเวทีไปเลยนะคะ
เอาสุดท้ายคือโบได้
ร่วมแสดงความดีกับคู่บ่าวสาวพร้อมกับอเล็กไปเลยจ้า
เลิศ
ส่วนยายป๋อมแปมนะคะ ยังทำหน้าที่ต่อเนื่องนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าถ้าคู่อเล็กโบเนี่ยจะจองห้องจัดเลี้ยงมีต่อมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ
เออค่ะ
เล่นเอาทั้งคู่ม้วนไปเลยแต่โบสวยมากกับอเล็กคือแบบเหมาะกันนะคุณผู้ชม
อ๋อนะคนมีความรักอะ
เอาล่ะก็อาจจะเป็นคู่ต่อไปหรือเปล่าเขาเป็นความเชื่อนะว่าใครที่ได้รับช่อดอกไม้เนี่ยอาจจะเป็นเจ้าสาวคนต่อไป
ค่ะ นะต้อง
จ้ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมคะ
ลุ้น